ครับ กราบสวัสดี ยามเช้าๆ ครับผม ครับ ที่นี่นครพนมครับ ถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้เบิ่งครับ บรรยากาศ ฟ้าครึ้มครับผม คือฝนสิตกครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ครับผม ครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับ ครับผม ครับ ไกลๆ เป็นดอกสีเสียดครับ เหลืองๆ นะครับ นะครับ ดอกสีเสียด ฤดูผลไม้ครับ นี่ดอกมะม่วงครับผม มะม่วงดกครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าผลสิดีครับ เป็นบรรยากาศ หน้าหนาวอยู่ครับผม เดือนกุมภาพันธ์วันที่ 3 ครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับ ฟ้าครึ้มครับ กับท้องฟ้า คือฝนสิตกอยู่ครับ ครับ ถ่ายบรรยากาศแล้วก็สวนครับ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ครับ ครับ อันนี้คือไอ้ต้นบีผาข้อครับ กินกับก้อยกับลาบกับแจ่วครับ ปลูกไว้ครับ พอได้กินอยู่ครับผม นี่ครับ บีผาข้อเป็นไอ้สมุนไพรชนิดหนึ่งครับผม อันนี้ก็ผักหวานบ้านครับ นี่ครับ พอได้เก็บ ต้นใหญ่พอสมควรครับ หลายปีเติบแล้วครับ ได้ตัดออกตลอดนี่ครับ ผักหวานบ้านครับ นั่นก็มัน นี่ครับผม นี่ มันจะออกไปเรื่อยๆ ครับ หวานบ้าน อันนี้ชะอมผักคะครับ นี่ครับ ผักคะก็พอได้กิน นี่ครับ ผักคะ อันนี้กิมซุงครับ หน่อไม้ครับ กิมซุงครับ พอได้กินไปเรื่อยๆ นะครับ ออกตลอด กิมซุง อันนี้แข้งครับ มะเขือพวงครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านๆ เป็นดอกไม้ครับ ดอกดาวเรืองครับ หว่านไว้ อันนี้ ใบตะเภา ครับ บรรยากาศ วันที่ 3 ครับผม กุมภาพันธ์ครับ อยู่ในช่วงงานเทศกาล งานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับเด้อ ครับ ผมถ่ายบรรยากาศฟ้าครึ้มครับ อากาศกำลังดีครับ บ่หนาวบ่ฮ้อนครับ นี่คือใบยะนางครับ ใบยะนาง แกงใส่หน่อไม้ นานาพืชผัก นี่ครับ ใบยะนางมันเมื่อครับ ริมรั้วครับ ใบนาง แล้วก็ใบกระท่อมครับ ต้นกระท่อมสามต้นครับ ปลูกไว้ แล้วก็ไอ้กระโดนครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับ บรรยากาศ นี่ก็ยะนางคือกันครับ ไปหมดยะนางครับ นะครับ ดอกมะขาม ดอกมะม่วงครับ ดอกมะขาม ดกครับ บรรยากาศบ้านๆ ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ นานๆ ทำคลิปครับผม เพิ่งได้เฮ็ดคลิปเทื่อหนึ่งครับ ครับ เพราะว่าบ่รู้สิถ่ายหยังให้เบิ่งครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านๆ ซอยตันครับ นี่ซอยตันนะครับเด้อ เข้าไปแล้วสุดนะครับ ครับ กราบสวัสดีครับผม